สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่อำเภอลับแลนะครับ จังหวัดอุตรดิตถ์ครับ จะพาทุกท่านนะครับ มาชมโฮมสเตย์นะครับ ที่ชื่อว่าเรือนต้นขามหลงลับแลครับ เป็นโฮมสเตย์ที่อยู่ในอำเภอลับแลครับ เน้นความเป็นส่วนตัว สะดวกสบายร่มรื่นแล้วก็สวยงามนะครับ ตามแบบฉบับบ้านไม้ครับ เดี๋ยวเราไปชมบ้านหลังในกันก่อนนะครับ หลังแรกที่เราจะชมเป็นหลังใหญ่นะครับ ชื่อว่าเรือนต้นขามครับ เรือนต้นขามเป็นบ้าน สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำนะครับ มีห้องครัวห้องรับแขก แล้วก็บริเวณด้านล่างสำหรับนั่งเล่นพักผ่อนหย่อนใจครับ เหมาะสำหรับแขกประมาณ แปด ท่านนะครับ บริเวณด้านล่างก็จะเป็น open air แบบนี้ครับ เหมาะสำหรับการมานั่งพักผ่อนหย่อนใจนะครับ ชมบรรยากาศรอบๆบ้านนะครับ ที่ล้อมรอบไปด้วยสีเขียวของต้นไม้นะครับ ที่มีลายล้อมตัวบ้านเลยนะครับ เข้ามาในนี้แล้วก็จะรู้สึกว่ามีความเย็นสบายร่มรื่นนะครับ อากาศถ่ายเทได้อย่างดีครับ ก็จะมีจุดให้นั่งเล่นนะครับต่างๆ รวมถึงทานอาหารเช้าณบริเวณนี้ด้วยนะครับ นอกจากนี้นะครับ ภายในตัวบ้านก็ยังตกแต่งนะครับด้วยงานไม้จริงทั้งหมดนะครับ ซึ่งฝีมืองานช่างเนี่ยต้องบอกว่า ฝีมือสวยจริงๆนะครับ ถ้าท่านได้มาเห็นด้วยตาท่านเองนะครับ จะเห็นว่างานทุกจุดนะครับ ปานีตแล้วก็สวยงามมากครับ ใครที่ชอบชมบ้านไม้รับรองไม่ผิดหวังครับนะครับสำหรับด้านล่างนะครับ ก็จะมีห้องน้ำด้านล่างหนึ่งห้องนะครับ เป็นห้องน้ำที่ สามารถอาบน้ำได้ด้วยนะครับ ก็จะมีเครื่องทำน้ำอุ่น แล้วก็ฝักบัวไว้ให้นะครับ เราจะเน้นที่ความเรียบง่าย แล้วก็ความสะอาดสะอ้านอย่างมากนะครับสำหรับห้องน้ำนะครับ นะครับ ถัดออกมาด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นบริเวณของครัวครับ ก็จะมีทั้งนะครับกาน้ำร้อนที่สามารถชงกาแฟไมโลนะครับ มีซิงค์ ล้างจานล้างแก้วต่างๆนะครับ เตาไมโครเวฟ เตาแก๊ส หม้อหุงข้าวนะครับ แล้วก็ตู้เย็นอุปกรณ์ต่างๆครับ มีไว้ให้นะครับ ในตู้เก็บก็จะมีเครื่องปรุงเล็กน้อย แล้วก็กระทะหม้อต่างๆนะครับ มีเตรียมไว้ให้นะครับ รวมถึงท่านอาจจะมีของสดก็สามารถเก็บไว้ในตู้เย็นได้ด้วยนะครับ เรามีไว้ให้บริการ รวมถึงน้ำดื่มที่มีให้บริการฟรีอยู่แล้วครับ ครับเลยมาด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นทางเชื่อมนะครับ ไปเรือนหลงลับแลนะครับ เรามีอีกหลังนึงเรียกว่าเรือนหลงลับแลนะครับ เห็นเมื่อสักครู่มีจักรยาน เรามีจักรยานให้ลูกค้าได้ใช้บริการด้วย ไม่มีค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดครับ ด้านข้างก็จะเป็นบริเวณนั่งชิลๆกันนะครับ บรรยากาศร่มรื่นตลอดทั้งวันนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราขึ้นไปดูห้องนอนนะครับ ห้องนอนจะอยู่บริเวณชั้นสองของบ้านนะครับ เดินขึ้นบันไดมานิดนึงนะครับก็จะเห็นว่าทั้งด้านบนด้านล่างก็จะตกแต่งนะครับด้วยงานไม้ทั้งหมดนะครับ อันนี้เป็น ด้านบนแล้วนะครับ ก็จะมี สอง ห้องนอนครับ ซึ่งเป็นห้องเชื่อมกันนะครับ ระหว่าง สอง ห้องครับ ก็จะมีที่นอน หก ฟุตนะครับ วาง สอง สอง เตียงแบบนี้ครับ ที่นอนต้องบอกว่าเรามีตัว topper แล้วก็ใช้ที่นอนที่มีคุณภาพอย่างดีครับ นอนสบายมากๆนะครับนะครับ ในห้องก็จะเป็นห้องปรับอากาศ แล้วก็มีทีวีทุกห้องครับนะครับ สามารถเดินเชื่อมมา เป็นห้องนอนอีกหนึ่งห้องครับ ด้านในก็จะมีอีกสองเตียงเหมือนกันนะครับ เตียงขนาด หก ฟุตอีกสองเตียงนะครับ ก็เป็นห้องปรับอากาศ มีทีวีนะครับ รวมถึงมีตู้เสื้อผ้าไม้แขวนเสื้อนะครับ โต๊ะเครื่องแป้งนะครับ มีไดร์เป่าผมนะครับ หนึ่งอันไว้ให้กับคุณลูกค้าครับ ส่วนอุปกรณ์การอาบน้ำผ้าเช็ดตัวก็จะมีให้ครบจำนวนนะครับ แขกผู้เข้าพักตามที่ท่านแจ้งเรามาครับ ห้องน้ำก็จะอยู่ด้านในเลยนะครับ จะเน้นที่ความสะอาดนะครับ สะดวกสบายสำหรับลูกค้าทุกท่านครับ ครับ ใครสนใจนะครับ เข้าพักที่เรือนต้นขามนะครับ ไปดูข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ได้ที่ Facebook นะครับ เพจเรือนต้นขามหลงลับแลครับ หรือว่าสามารถโทรนะครับ มาจองหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์นะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หก สี่ สอง แปด เก้า แปด นะครับ หรือเบอร์ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สอง เก้า เก้า สวัสดีครับ